ทเข้ามาว่านะคะน่ารักจังขอบคุณมากค่ะคือคำถามแชทเข้ามาว่าทำไมแชทแล้วเจอแต่สแกมเมอร์ สกามพูดผิดนะคะ scam เนี่ยคือก็ลดน้อยลงแล้วนะคะในคนที่เจอแต่ทีเนี้ยก็ยังมีคนเจออยู่มีเพื่อนๆนะคะที่น่ารักนะคะจากทางเพจเรานะคะก็วันก่อนได้คุยกับสแกมเมอร์เสียงดังมากๆนะคะใช้ไมค์2ตัวเลยนะคะได้คุยนะคะกับสแกมเมอร์แล้วก็เดี๋ยวเอมจะมาโพสต์ให้นะคะว่าให้ระวังถ้าสมมุติว่าใครกำลังแชทออนไลน์ในช่องทางแท็กอยู่ ปกติเว็บนี้เอมก็ไม่เคยแชทนะคะแท็กเนี่ยเขาบอกว่าเจอสแกมเมอร์2คนแล้วแล้วก็ได้วิดีโอคอลคุยแล้วด้วยนะคะได้วิดีโอคอลคุยแล้วก็ปรากฏว่าสแกมเมอร์เสียง ไม่ตรงกับคำที่พูดกับปากเวลาปากขยับแบบนึงนะคะแล้วก็เสียงเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าเขาอ่ะบันทึกเป็นวิดีโอคอลไม่เป็นนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวเอมจะลงรูปให้ดูว่าถ้าใครแชทอยู่กับคนนี้อยู่นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นสแกมเมอร์นะคะไม่ใช่มีโอกาสหรอกเป็นสแกมเมอร์เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระวังกันอีกทีนึงเนาะแล้วทีนี้เนาะมีคำถามที่แชทเข้ามาว่าทำไมแชทแล้วเจอแต่ scam นะคะจริงๆเอมไลฟ์สอนไปแล้วนะคะกับเจอ scam เนี่ยแล้วมีคนถามเยอะมากเป็นคำถามที่ฮิตมากเลยเจอ scam คือ มันเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเดินสายฝอในช่องทางการแชทนะ คือในที่นี้ที่ใครแชทหาแฟนต่างชาติจะไม่เคยเจอสกามบ้างไหมคะ เอมคิดว่าส่วนน้อยนะอาจจะไม่เจอแต่ส่วนใหญ่จะเจอนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้เนาะเวลาที่เราเจอสกามนะคะสิ่งที่เอมอยากจะแนะนำทุกคนคือ บางคนจะเป็นผู้ชายที่คุยดีในช่วงแรกในช่วงต้นปากหวาน นะคะแล้วก็ อาจจะรีบคุยว่าเรียกชื่อเราอะที่รักเร็วเรียกที่รักเร็วนะคะแล้วก็บอกรักเร็วในกรณีนี้คือไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะแต่เป็นสกามทีนี้เมื่อสาวๆนะคะได้คุยได้แชทแล้วอะรู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบเราและเขารักเรานะคะจากนั้นพวกนี้อ่ะจะค่อยๆแบบ พอพูดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาจะเริ่มเล้าโลมเราอะให้เข้ามาสู่ในทางที่แบบ แชทแนวแบบสื่ออะไรนะที่เรียกว่าแบบว่า เรื่องทางเพศอะค่ะ คือเขาจะโน้มน้าวเรามาทางนั้นทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเขาโน้มน้าวเรามาทางนั้นนะ ถ้าเดาได้เลยส่วนใหญ่เป็นสกาม เดาได้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าเรากำลังแชทกับคนแบบนี้อยู่โน้มน้าวเรามาแล้วอยากให้เราแบบเวลาอาบน้ำมีคนเคยส่งข้อความมาหาเอมด้วยนะว่าเวลาอาบน้ำอยากให้เราเนี่ยถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปตอนที่เราอาบน้ำแบบเปลือยกายอย่างเนี้ยค่ะแล้วส่งให้เขาดูได้ไหม ทุกคนจะส่งไหมคะ <laughs> ทุกคนจะส่งไหม อันนี้เอมแนะนำเลยนะว่า เราแชทกับต่างชาติที่แม้แต่หน้าเรายังไม่เคยเจอเลยนะคะ อันนี้สายตาอาจจะมองไป2ช่องนะคะทุกคน แชทกับต่างชาติแม้แต่หน้าที่ยังไม่เคยเจอ แล้วก็อาจจะแชทได้แค่อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ แล้วขอให้เราเนี่ย ส่งรูปโป๊ส่งรูปเปลือยให้ดู เอมแนะนำว่าอย่านะคะ คืออย่าส่งให้ อย่าส่งให้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกนี้นะคะ เขาไม่ได้คุยแบบนี้กับเราแค่คนเดียว เขาคุยกับสาวๆคนอื่นด้วย แล้วขอร้องแบบนี้เพื่อสำเร็จความใคร่ของเขาเฉยๆ ถ้าผู้ชายที่เราเจอทำนองนี้นะคะ บล็อกออกไปเลย ถ้าเราไม่ชอบให้บล็อกออกไปเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นอ่ะ พอใครเข้ามาที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆตัดทิ้ง แล้วก็บล็อกไป จากนั้นอ่ะพวกนี้จะเริ่มหายไป พวกนี้จะเริ่มหายไป แล้วคุณจะเจอน้อยลง เหตุผลที่บางครั้งเราเจอเยอะแล้วเราเจอบ่อย คือบางทีเราอาจจะไปคุยกับเขาด้วย เราอาจจะไปแชทกับเขาด้วยอะค่ะ แชทแชทแชทไปมาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้สาวๆเข้าใจผิดว่า เขาชอบเราด้วยนะ บางคนสาวๆที่แชทกับสกามไม่รู้ว่าเป็นสกามนะคะ คือลักษณะเหมือนเขาชอบเราด้วย แล้วก็ส่งข้อความหาเช้าหาเย็น แต่เราลองจับใจความให้ดีนะคะว่า ทุกเรื่องที่เขาคุยกับเรา ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวทางเรื่องเซ็กส์ซะมากกว่าการที่เขาจะสนใจ ถามสารทุกข์สุขดิบกับเรานะคะ ถามครอบครัวของเรา ถามเกี่ยวกับเราในชีวิตประจำวันคือน้อย เวลาแชทหาเรานะคะ ก็จะใช้ศัพท์เหมือนแบบว่ากำลังมีอารมณ์อยู่ในตอนนี้อยากให้เราคุยด้วย อยากอะไรประมาณนี้ อันนี้คือจัดในหมวดที่เป็นแบบสกามนะคะ สาวๆ สกาม เพราะฉะนั้นอะ เราอย่าได้ไปส่งอะไรให้หรือคลิปวิดีโอให้ แล้วพวกนี้นะคะ สุดท้ายเมื่อเราไม่ส่งให้หรือเราไม่เล่นด้วย เขาจะทำเป็นโกรธค่ะ กลบเกลื่อนว่าเราไม่รักเขา เราไม่ยอมที่จะแชร์หรือว่าเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับเราให้เขาได้รู้เลย เขาก็จะอ้างว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันจำเป็นที่จะต้องคุยกันทุกเรื่องนะคะ ทุกเรื่อง แล้วก็มันจำเป็นที่อาจจะต้องรู้ เขาก็อยากจะรู้จักเรามากขึ้นเลย อยากให้เราเนี่ย ส่งวิดีโอหรือว่าภาพโป๊หรือว่าภาพแบบนั้นนะคะ ให้เขาดู เพราะว่าความรักเวลาอยู่ห่างไกลกัน เขาไม่รู้จะทำยังไง อันนี้คือเขามโนนะคะ เขามโน แต่จริงๆคือคำพูดของผู้ชายเหล่านี้ค่ะ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะโกรธก็โกรธไปเลยค่ะเพราะเขาไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราสังเกตนะคะเฉพาะข้อความที่เวลาคุยกับเรา ส่วนใหญ่แล้ว แนวโน้มเรื่องเซ็กส์มาเป็นส่วนใหญ่โดยที่เรื่องอื่นๆอย่างเนี้ยค่ะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องอนาคตอะไรไม่พูดจะโฟกัสเฉพาะเรื่องเซ็กส์ อันเนี้ยจัดในหมวดสกามนะคะจัดในหมวดสกามสวัสดีค่ะคุณสุกัญญานะคะแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีจากกัมพูชาวันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยวันนี้จะมา2เวลา <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะมาตอนดึกจะเป็นแบบเนื้อหาแต่วันนี้คือเอมรวบรวมคำถามที่ทุกคนถามมาแล้วบางครั้งคือไม่สามารถที่จะตอบไปได้เยอะหรือว่าทั่วถึงกันนะคะเอมก็เลยเอามาแบบตอบแบบนี้เลยนะคะคือพวกนี้นะคะบางคนเนี่ยคือแชทมาหาเอมนะบอกว่าแบบเสียใจโดนเทร้องไห้เพราะว่าเราไม่ยอมส่งคลิปวิดีโอที่แบบ ตอนอาบน้ำแล้วถ่ายให้กับเขาเพราะว่าขนาดเขาก็ยังส่งมาให้เราเลยอะไรประมาณนี้เอมอยากให้ถามนะคะว่า เขาไม่ใช่แฟนเราด้วยเราไม่เคยเจอเขาด้วยเราแค่แชทกับเขายังแค่แบบไม่ถึง2เดือนนะคะอาทิตย์2อาทิตย์เองบางคนอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องส่งให้ค่ะขนาดแฟนนะคะบางครั้งนะ คือเวลาจะส่งนะคะเอมถึงย้ำกับทุกคนว่าขนาดเป็นแฟนตัวเองอะค่ะถ้าเราแบบ สงสารแฟนหรือคบกันอะไรจริงๆอะคือกรุณาอย่าให้เห็นหน้าตัวเองเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าในกลุ่มนะคะที่ฝรั่งเนาะฝรั่งเขาก็เอาไปตั้งนะคะในกลุ่มที่แบบแชร์สาวไทยอะไรประมาณนี้มันมีนะคะมันมีเพราะว่าเพื่อนต่างชาติที่เอมรู้จักเขาก็บอกว่ามันมีสำหรับฝรั่งที่ชอบสาวไทยแล้วเขาก็จะดูแล้วก็แบบเอาคลิปสาวๆอย่างเนี้ยค่ะหรือว่าภาพอย่างเงี้ยค่ะคือไปเมาส์มอยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้เห็นหน้าหรือว่าถ้าไม่อยากส่งก็คือไม่ต้องส่งเพราะว่าถ้าคนที่เขารักเราจริงๆนะคะไม่มีใครเลิกกับเราเพราะว่าเราไม่ยอม ส่งภาพเหล่านี้ให้นะคะเราไม่ยอมส่งภาพโป๊หรืออะไรให้ฝรั่งดีๆในห้องแชทมีเยอะ คนดีๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาอาจจะถามเราว่า เป็นยังไงส่งอันนี้ให้ไหมถ้าสมมุติเราปฏิเสธว่ายังเดี๋ยวเราเจอกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนเราก็หาวิธีที่คุยไปเขาก็จะไม่ถามอีกค่ะแต่เขาก็ยังคุยกับเราสม่ำเสมอแชทหาเราเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่า ในชีวิตนะคะในความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียวนะคะทุกคนโอเคมันเป็นเรื่องใหญ่อันดับหนึ่งสำหรับผู้ชายเลยแต่ว่าผู้หญิงอาจจะแบบว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญอันดับต้นๆแต่สำหรับผู้ชายเป็นเรื่องใหญ่อันดับหนึ่งแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องเซ็กส์อะค่ะมันจะมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะสามารถเบี่ยงเบนความสนใจหรือว่าเราจะชวนเขาคุยในเรื่องอื่นๆได้ที่ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่ของเราที่เราชอบเขานะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแบบ เรื่องพวกนี้คือมาคุยก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าผู้ชายที่เราเริ่มคุยอยู่ไม่ยอมโกรธเราบอกว่าถ้าเราไม่ส่งแล้วจะเลิกเอมแนะนำเลยค่ะเลิกไปเลย จริงๆ <laughs> ไม่ต้องเสียดายค่ะไม่ต้องเสียดายคือเวลาที่คุณจะเสียดายนะคะควรจะเสียดายผู้ชายดีๆที่เรารู้ว่าเขาดีแล้วเขาเดินออกจากชีวิตเราไปแต่สำหรับผู้ชายเหล่านี้นะคะถ้าเขาดีจริงๆเขาจะไม่พยายามคะยั้นคะยอหรือให้เราแบบคุยเฉพาะโฟกัสในเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวถ้าเซ็กส์อย่างเดียวอย่างนี้ค่ะคือผู้ชายจุดประสงค์ก็แค่อาจจะรักสนุกเฉยๆถามว่ามันมีไหมคนที่คุยเรื่องเซ็กส์แล้วก็ได้แต่งงานกัน มันก็อาจจะมีค่ะมีแต่ว่าก็จะเป็นคนที่ลักษณะไลฟ์สไตล์ใกล้กัน ลักษณะไลฟ์สไตล์ใกล้กันค่ะถ้าสมมติวันนี้เขาชวนเราคุยเรื่องแบบนี้แล้วเราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนตัวเองเพราะมันไม่มีความสุขอยู่แล้วจริงค่ะ คุณสุกันนาเหรอเอ็มไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม นะคะเรื่องนี้ก็คือผ่านไป TikTok ข้อความค้างเยอะ